ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
ซาโค เมื่อวานได้กาเวนเบดคนแรกจัดไปครับ ปล่อยของหน่อยดิ มาว่ะ เฮ้ยกำยำอยู่นะ CB ว่ะ มิเลนโควิดเหี้ย มิเลนโควิด ไอสัตว์ สภาพ ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ นี่หม่งแรงทองไอ้เหี้ยหม่งแรงทองไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ จัดไปครับน้องน็อกซ์จัดไป น้องน็อกซ์มาว่ะ กำยำมิเล่นโควิดอีกปะเนี่ย ST วูดไอ้เหี้ยโคตรกากอะกูลองใช้แล้ววูดไอ้เหี้ย EPL EFL อ่ะได้ครับ ถ้าทำมาก็เปิด EFL ก่อนก็ได้ครับ จัดไป RW อ่ะ อังกฤษเฮ้ยสักขะเหรอ สักขะปะมาดูสักขะ มาตัวม่วงเหมือนกัน มิโตมะวะเรียบร้อย ขอบคุณครับ จัดไป พรีเมียร์ลีก มาว่ะ GK เสียว ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยได้เสียว ขอบคุณครับ มาว่ะ บ้องวิก ตัวม่วง CB ทาขอบสกี ขอบคุณครับ สภาพ จัดไป พี่เลียมีก จัดไป มาว่ะพี่เลียมีก GK เสียว ไอ้เหี้ยเสียว ไอ้เหี้ยได้เสียว ขอบคุณพี่เลียมีก มาวะ ไอ้เหี้ยการมั่ว มิโตมะ ขอบคุณครับ สภาพไอ้เหี้ยมาว่ะทวิสตี้ไว้ พี่การม่วง มิโตมะ ขอบคุณครับ มิโตมะ หัวฮีจัดไปหัวฮีอะไรเว้ย หัวฮีเฮ้ย TS ว่ะ TS จริงจัง LB เฮ้ย เขอเคสไอ้เหี้ยก็ยังดีครับ เขอเคส พอดีคำ พอดีคำเหี้ยขอบคุณครับ เขอเคสพอดีคำนะเว้ย จัดไป พีเลียมี มาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำยำเสียวแน่เลย ST วูดครับ คริสวูดครับ คริสวูดมาว่าพีเลียมีกจัดไปครับพีเลียมีก การม่วง ทาคอสณบดีจัดไป สภาพแพ็ค เยี่ยมสภาพไม่ต่างเทรดอีกตัวม่วงมิโตมะ มิโตมะ เอาหน่อยพีเลียมีก พีเลียมีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทรงดีว่ะ RW สักขะไอ้เหี้ย พอดีคำครับสักขะพอดีคำนี้พอดีคำครับสักขะไอ้เหี้ย ครับพอดีครับพอดีครับ พรีเมียร์ลีกของจุน ไอ้เหี้ย LB ว่ะควยโรบินสันไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เขาเดินเซ็นทรัลกันแล้วครับ ขอบคุณครับไอ้เหี้ยโรบินสันไอ้พีเลียมีกจัดไป แม่งเยอะจัดไอ้เหี้ย เสียววะเสียวกูว่าแล้วทรงหัวโล้นๆนี่เสียวแน่นอนครับขอบคุณครับได้เสียวครับปีเตอร์ปอนอย่างน้อยได้เสียวไอ้เหี้ย ขอบคุณครับได้เสียวไอ้เหี้ย วาเลนตินอจี้จัดไปครับ จัดไปสวัสดีครับยูสแบงค์สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ ไอ้เหี้ยตัวม่วงอย่างเงี้ย ทาคอฟสกี้บอกทาคอฟสกี้ จัดไป เคยโดนแมวแงบ จัดไป มาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ม่วงว่ะไม่ม่วง LB โรบินสันเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องเซ็นทรัลหรือเดอะมอลล์ขอบคุณครับ โรบินจัดไปครับยังไม่มีใครได้เกินตัวแสนเลยได้ตัวเกินแสนดิการ์ดม่วงว่ะทรงนี้เฮ้ย ลูอิสเกลลี่ว่ะเฮ้ย rate ดีครับตัวเท่าไหร่วะ 2-3 แสนป่ะ ลูอิสเกลลี่เฮียเฮ้ย rate ดีครับ rate ดีเฮ้ยแพ็คดีว่ะ เฮ้ย แพ็คดีครับ เฮ้ยตัว200,000นี่แพ็คดีว่ะแพ็คดีขอบคุณครับจัดไปครับเปาเอาจัดไป เฮ้ยลูอิสเกลลี่ป่ะ CB ทาขอบสกีขอบคุณครับ ทาขอบสกี ขอบคุณครับ ทอมทอมจัดไป มาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย TS ว่ะเสียวว่ะ ST Wood ไอ้ ได้ไม้ ขอบคุณครับได้ไม้เหี้ยน้องวูดไอ้เหี้ยน้องวูดไอ้ขอบคุณครับ จัดไป มาว่ะ ทาขอบสกีไอ้ทาขอบสกีขอบคุณครับ ไอ้ จัดไป มาว่ะการม่วงอีกแล้ว มีโตมะขอบคุณครับได้ตัวอะไรยังไงก็ไม่พร้อมบอกตอนนี้จัดไปครับเฮ้ยผอมๆว่ะ Team of the Season ว่ะ RW สักขะไอ้เหี้ยสักขะตัวละ 70,000 ครับ มาว่ะ เฮ้ย ตัวน้ำเงินว่ะ CAM Bruno Fernandes ไอ้เหี้ยบูโน่แม่งดูเปิดได้ยากมาเลยเหี้ยพอเปิดแพ็คนี้ครับบูโน่ไฟแนนซ์ไอ้เหี้ยตัวละ 70,000 ครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับบูโน่ไฟแนนซ์ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เอ็งเปิดเอาอะไรกันวะ มาว่ะทรงสักขะจัดๆ LB โรบินสันไอ้เหี้ยโรบินสันเดี๋ยวมึงต้องเจอพาต้าไอ้เหี้ยขอบคุณครับเอาหน่อยเว้ยเนฟ มาว่ะ ตัวน้ำเงินครับทรงเสียวจัดเสียวเรียบร้อยครับขอบคุณครับ R จุดจุดจุดจัดไป R จุดจุดจุด มาว่ะ ทรงนี้ CAM Bruno Finance เริ่มเปิดได้ง่ายครับ Bruno Finance ขอบคุณครับ Bruno Finance เปิดไนโต XD จัดไป ไนโต XD การ์ดม่วงทาขอบสกีแน่นอนทาขอบสกี ขอบคุณครับไนโตร XD กับทาขอบสกี จัดไปมาว่ะ โอจุดจุดจุด ไอ้เหี้ยตัวชายว่ะ TS LB โรบินสันพาซ่าเหี้ยขอบคุณครับโรบินสันพาซ่าไม่พารวย วาลเวอร์เดย์8จัดไปไอ้เหี้ย มาว่ะ Team of the Season ST กองหน้าวูดครับน้องไม้วูดขอบคุณครับกับวูดไอ้เหี้ย น้องไม้ จัดไปครับเซอร์ปอมจัดไป มาว่ะ มาไหม Team of the Season LB โรบินสันพาซ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือมาบ่อยจัดไอ้เหี้ยตัวละน้องคาสโรดจัดไปครับน้องคาสโรดจัดไป มาว่ะน้องคาสโรด CB มิเลนโควิดแน่นอนครับเซอร์เบียแบบนี้มงแรงขอบคุณครับมงแรงอย่าควิกครับน้องคาสโรดจนและอย่าควิกครับนะ พีเลียมีจัดไปดับเบิลบีเหินการ์ดม่วงอีกแล้วครับไม่พ้นเฮ้ย LM ใครวะมิโตมะกูลืมมิโตมะได้ไงวะ มิโตมะ ไอ้เหี้ยขอบคุณครับแบงค์เมทัลทรงนี้ต้องได้หวูดแน่นอนครับวัด IQ ยับยับครับจัดไปครับแบงค์เมทัล ST วูดนั่นไงกูบอก ทรงมันน่าได้วูดครับเปิดได้นะถ้าอยากจะเปิดอะ แพ็คดีอยู่ครับ เอาไหมล่ะ มาพรีเมียร์ลีกก่อนครับ จัดไปครับ ไอ้เหี้ยสเลนเดอร์แมนอีกแล้ว LB ไอ้เหี้ยโรบินสันพาซ่าไอ้เหี้ย โรบินสันพาซ่าไอ้เหี้ย จัดไป มาว่ะ เฮ้ยทรงแปลกว่ะตัวนี้แปลกไหมล่ะได้เสียวอีก ได้เสียวไอ้เหี้ยขอบคุณครับไปครับมาบาบิวจัดไป เอาหน่อยเว้ยมาบาบิวตัวบวย LB เฮ้ยแต่ได้เลอิสเกลลี่ว่ะตัวละ 200,000 ครับเรทดีครับเรทดี ขอบคุณครับเลวิสสเกลลี่ 200,000 ขอบคุณครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยพีเลียบีก จัดไป พีเลียบีก มาว่ะเฮ้ยผอมจัดเลยตัวนี้ครับ CAM บราซิลเฮ้ยขุนห้าไอ้เหี้ยขุนห้า200,000ครับเรทดีครับเรทดีเหี้ยขุนห้า200,000ครับขุนห้าใช่200,000ป่ะวะหรือ300,000วะจำไม่ได้แต่มีราคาอยู่ครับไม่แตกครับขุนห้าไม่แตกครับไอ้เหี้ย ได้อยู่ได้อยู่เอ้ย300,000 200,000นั่นแหละเหี้ยขอบคุณครับ จัดไปครับแพะเจจัดไป เอาหน่อยเว้ยการมวย มิโตมะไอ้เหี้ย มิโตมะ ไอ้เหี้ยขอบคุณครับ สกิลสแบงค์จัดไป มาว่ะ โอ้โหตัวม่วงอีกแล้ว LM มิโตมะ กูแถมเทรดอินให้ก็ได้ มิโตมะ เหลยละลินดา มาว่ะเฮ้ยตัวใหญ่ทรงเสียวเลยว่ะ เรียบร้อยครับเสียว มึงคิดดูดิกูเปิดได้มันจนกูจำได้ว่าทรงมันเป็นยังไงอ่ะ จัดไปครับ จัดไปกายจัดไป เฮ้ย จอดำนานว่ะสุดท้ายก็ม่วงทาขอบสกีอยู่ดี <laughs> ขอบคุณครับ กูนึกว่าจะมีอะไรดีๆแค่เห็นจอดำไปนาน กูนึกจะวานไดอะไรอย่างงี้ เย็ดแม่ทาขอบสกี นี่กอดอกด้วยขอบคุณครับ จีเสียวแน่นอนครับทรงนี้เสียวไอ้เหี้ยขอบคุณที่มาร่วมกันเสียวนะครับ ใครที่ได้เสียวอย่าลืมนะครับว่าพวกเราคือครอบครัวเสียวไอ้เหี้ย <laughs> We are family ไอ้เหี้ย We are เสียว family ครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า